ทิศทางตลาดต่างประเทศดี แต่ในไทยยังคุกรุ่น ทองคำแนะนำกลยุทธ์ในทิศทางแนวโน้มขาลงทิศทางไซด์เวย์สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่าสำหรับวันนี้ขอพี่ฉุยไปปัจจัยต่างประเทศก่อนได้ไหมคะ
รู้ก่อนรวยกว่าครับ ครับ เอาคนหล่อไปก่อน
เอาคนหล่อไปก่อนนะค่ะเขายอมรับว่าคุณก๊อฟหล่อกว่านะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นถ้ามาดูทองคำถามว่าทำไมวันนี้ต้องใส่ใจกับทองคำเพราะว่าโอ้โหมันหลุดพันสามอ่ะ
<laughs>
หลุดพันสามก็อย่างที่คาดนะครับ แล้วก็จริงๆทองคำเนี่ยปีที่เอ่อคือพูดปีที่แล้ว
ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วเหมือนยาวไม่ได้พูดมาสาม
ยาว ช่วงนี้อะไรๆก็ยาว
เอ่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับจริงๆโดนสามเด้ง
มีอะไรบ้างคะ
อืม
อ่าโดนสามเด้งหลักๆเลยโดนแบบมหากาพย์นะครับ
ค่ะ
โดยวันพฤหัสเด้งที่หนึ่ง
ค่ะ
คือ อี ซี บี
อ๋อลดดอกเบี้ย
ก็คือธนาคารกลางยุโรปนะครับ
ค่ะ
หลายๆคนบอกเฮ้ยเอ่อดอกเบี้ยไม่ลดนะครับ
อืม
จากจุดห้าลดเหลือจุดสองห้า
ค่ะ
ซึ่งการลดดอกเบี้ยเนี่ยสำหรับธนาคารกลางเนี่ยก็คือยิ่งคือเขาเรียกว่าเป็นเครื่องมือที่เขาเรียกว่าสำคัญพอๆกับพวก คิว อี
ค่ะ
นะครับ โดยพอลดดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ยทำให้เขาเรียกว่าเอ่อตลาดยูโรเนี่ยนะครับอ่อนค่าลงดอลลาร์แข็งทองก็ดิ่งลงไปเลยนะครับ
อือหือ อืม
ก็
อืม
ในช่วงแรกเนี่ยก็คือไป test ระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆ ยังไม่หลุด
ค่ะ
แล้วก็ในคืนวันพฤหัสนะครับ พอเข้าตลาดอเมริกานะครับ เด้งที่สอง
เด้งที่สองมาแล้วนะคะ
เด้งที่สองคือ จี ดี พี
โอ้
คาดการ สองเปอร์เซ็นต์เดิม
ค่ะ
สองจุดห้า
อืมอันนี้ของอเมริกา
ผลสองจุดแปด
เด้งซะ
โอ้โห โดนไม้ที่สองทุบหลุด หนึ่งพันสามร้อย
อ่า
นะครับ
ค่ะ
Unemployment claim ก็เออชิวๆ
อ่าฮะ
สามแสนสามหมื่นหกพัน ก็ยังไม่เยอะตัวเลขการว่างงาน
อ่า
แต่ว่าหลายๆคนเขาก็คิดกลับกันนะ
อ่า
คุณเจี๊ยบเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยขนาด government shutdown แล้วนะยังตัวเลขยังดีขึ้นเลย
ค่ะ ถ้าไม่ชัตดาวน์ล่ะเออมันจะสามเปอร์เซ็นต์เปล่า
ถ้าไม่ shutdown ล่ะอ่าเพราะนี่เราอย่าลืมนะครับว่าตัวเลขที่เราโชว์เนี่ยมันเป็นตัวเลขของเดือนที่แล้วที่เกิดการหยุด
อืม ค่ะ
freeze ระบบรัฐบาลไปประมาณ
สิบหกวัน
สิบหก วันใช่
ค่ะ
ฉะนั้นนี่คือดอกที่สองเรื่อง จีดี
อือฮึ
พี นะครับ
อ่า
แล้วก็วันศุกร์ครับ
เด้งที่สาม
ดอกสุดท้ายเนี่ยโอ้ดอกนี้แรงมากก็คือ
ค่ะ
non farm employment change หรือตัวเลขการจ้างงาน
อือฮึ นอกภาคเกษตร
อ่านอกภาคเกษตรเนี่ยเขาบอกว่าคาดการแสนสองเดิมแสนหกออกมา
อืม ค่ะ
สองแสน
มากกว่าคาดการเนี่ย
สองแสนสี่พันเนาะ
สองแสนเกือบสองเท่า
โอ้โห
อืม
อ่าสองแสนสี่พัน K นี่หมายความว่าตัวพันนะครับก็คือสองแสนสี่พันตำแหน่ง
มากกว่าคาดการณ์ อ่าฮะ ค่ะ
ฉะนั้นแน่นอนครับ เด้งที่สาม แล้วก็มี unemployment rate บางคนบอกอ้าวนี่ไง unemployment rate เจ็ดจุดสาม
เออ มันคงคงนะเออ
กลับขึ้นมา คนเขาก็บอกว่าจริงๆ unemployment rate เนี่ยขนาดโดน shutdown ยังไม่ยังแค่นี้เองนะ
อ่า
นี่คือ shutdown ไปแบบรัฐบาลพวก
อืม
อ่าฮะ
ราชการนี่หยุดไปตั้งเยอะยังมีผลไม่แย่ขนาดนี้
ค่ะ
ฉะนั้นด้วย สาม เด้งนี้ครับ ทุบตลาดทองคำสองที หลุด หนึ่งพันสามร้อย ไปอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อือฮึ
ก็เขาเรียกว่าเป็นปัจจัยที่ทั้งในเรื่องการลดดอกเบี้ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ปัจจัยในเรื่องของ จี ดี พี แล้ว
ค่ะ
ฮะ
ก็ปัจจัยในเรื่องการจ้างงานถามว่าตัวเลขพวกนี้บ่งบอกอะไร บ่งบอกเลยชัดเจนครับว่า หนึ่ง ตอนนี้ฟันโฟหรือ เศรษฐกิจทั้งหลายเนี่ยเริ่มกลับไปอยู่อเมริกาหลังจากที่แย่มานานนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะว่า จี ดี พี ดีขึ้น
อือฮึ
คนจ้างงานดีขึ้น
อือฮึ
อือฮึ
แล้วยุโรปเนี่ยถามว่าพอลดดอกเบี้ยเนี่ยก็เห็นชัดเจนว่ายุโรปเนี่ยแสดงว่าเศรษฐกิจไม่ดี
อืม ค่ะ
ต้องลดดอกเบี้ยเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ฉะนั้นแน่นอนพวก hedge fund fund flow ก็ไหลเข้าอเมริกาดอลลาร์แข็งค่า
อือฮึ
และ
ค่ะ
อืม
แน่นอนครับ ส่วนหนึ่งคนก็ขายทองคำเข้าไปในตลาดหุ้น
อืม
ถึงแม้ว่าตลาดหุ้นดาวโจนส์เนี่ยจะมี
อ๋อ
ฮะ
ลงบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า
ก็ break new high
ภาพ รวมเนี่ยออกมาดีขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะครับผม
อืม
ค่ะก็นั่นก็เป็นอินเตอร์
ฮะ
ปัจจัยอินเตอร์ของเขา
เขาเขาคือ
แล้ว local ของเรา domestic ของเราเนี่ยคุณฉุย
คือตลาดหุ้นโดยรวมเนี่ยของ อเมริกาเนี่ยเขา ค่อนข้างไปทางเชิงบวกกันนะฮะแต่ของเราเองเนี่ยคงจะต้องดูปัจจัยภายในเป็นหลักแหละนะครับว่าเป็นยังไงนะ
ใช่ ค่ะ
สิ่งที่เรา รออยู่ก็คือเรื่องวันนี้นะฮะเรื่องสว
อือหือ อือหือ
นะครับว่าตกลงเนี่ยจะคว่ำไม่คว่ำนะฮะจะคว่ำไปเลยหงายหลังไปเลยหรืออะไรยังไงไม่รู้
อือหือ
นะตกเย็น เขาพระวิหารอีกนะครับก็คงต้องรอดูว่าจะออกคือเขาคาดการณ์ไว้สี่แนวทางจะเป็นยังไงอะไรไงเนี่ยคงต้องไปดูว่า
ค่ะ อือหือ
ศาลโลกเนี่ยจะทำให้พวกเรามีปัญหาไหมถ้าศาลโลกไม่มีปัญหานะฮะทิศทางต่างๆของเราเนี่ยน่าจะเริ่มดีขึ้นแต่ว่า
ค่ะ
สิ่งที่เรากังวลตอนนี้เนี่ยคือสารพัดม็อบเนี่ยเริ่มมา
ค่ะ
นะ ม็อบทั้งฝ่ายหนุนและฝ่ายต้านรัฐบาลต่างๆมีมาเยอะมากขึ้นนะเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ
เรื่องทิศทาง ทั้งสองปัจจัยเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญคือเขาเขาพระวิหารเองในทางคุณจำลองเองก็บอกว่าผมจะไปต่อต้านเรื่องของคดีเขาพระวิหารเป็นหลักนะและส่วนทางประชาธิปัตย์เองก็ดูตั้งแต่
อือหือ
เรื่องของพรบ
อือหือ
ถ้าจบพรบแล้วประชาธิปัตย์จะเอาไงต่อ
ค่ะ
นะอันนี้เป็นสิ่งที่เกมการเมืองแบบกำลังคลุกกลุ่นอยู่นะแล้วก็ต้องดูว่าทางฝั่งภาครัฐบาลเองนะฮะจะทำให้มันจบได้ยังไง
ค่ะ
นะโดยส่วนใหญ่ถ้าเผื่อ การเมืองมาแบบนี้ทิศทางของม็อบมาแบบนี้แล้วถ้าม็อบไม่จบเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
น่าเป็นห่วงนะฮะซึ่ง ทั้งม็อบเหลืองม็อบแดงอะไรต่างๆเนี่ยกลับมาเล่นกีฬาสีกันใหม่ ถ้ากีฬาสีระดับนี้แล้วเล่นกันไปถึงสิ้นปีนะผมเป็นลมก่อน
ค่ะ
นะตอนนี้เนี่ยเริ่มจะเป็นลมแล้วเพราะว่ามันลงมาทุกวันทุกวันทุกวัน
เออมันยี่สิบ จุด ตอนวันนี้เองเนี่ยมันหลุด
นะฮะ
พันสี่ร้อยแล้วก็
ครับ พันสามร้อยแปดสิบ
หนึ่งสามแปดศูนย์ เนี่ยมันลงไปนะ
อืม
หนึ่งสามเจ็ดเก้า
ฮะ
นี้คือต่ำสุดของวัน
ฮะ
แล้วมันก็เด้งมาปิดหนึ่งสามแปดสี่
ครับ ฮะ
จุ๋ยมองยังไงบ้างเกี่ยวกับทางเทค่นิค
เอ อ คือเทคนิคเนี่ยไม่ต้องไปดูอะไรมากอะนะ
ดูไม่ได้ละช่วงนี้
ดูดูได้ดูได้แต่ว่าคือมันเป็นลักษณะของการเริ่มเป็นสัญญาณขายคือ
เป็นยังไง
dead cross มา
อ่าฮะ
เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ห้าวันสิบวันยี่สิบห้าวันสองร้อยวันเนี่ยมันกระจุกตัวกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ถ้า dead cross แบบกระจุกตัวกันเนี่ยอันตราย
อือฮึ
นะก็ถ้ามันจะดีเนี่ยจะต้องยืนเหนือบริเวณแถวๆ หนึ่งพั สี่ร้อยห้าสิบ ให้ได้ ถ้ายืนเหนือไม่ได้นี่ยังดูไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นตอนนี้ ในอดีตที่ผ่านมาในช่วงประมาณเดือนเก้าเนี่ยนะฮะเดือนเก้าเนี่ย โลสุดคือ หนึ่งสามแปดศูนย์
อือฮึ
รอบนี้ก็มาทดสอบแล้ว ถ้าหลุดบริเวณ หนึ่งสามแปดศูนย์ ซึ่งตอนนี้เนี่ยดูระยะสั้นๆเนี่ยตอนแรกมันวิ่งไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อย จุด โอเคไหม
ค่ะ
สองรอบไม่ผ่านมันจะเป็นกลายเป็น
อือฮึ
double top
ค่ะ
ถ้า double top เนี่ยถ้าหลุด หนึ่งสามแปดศูนย์ ลงมาอีกทีนึงนะครับ จะกลายเป็นมาวัด medium target ข้างล่างเลย
ค่ะ
อันนี้ไม่อยากพูดมันลงลงเยอะ
อ่ะได้ค่ะ
นะลงเยอะ
เอาละค่ะนี่ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆของทั้งสองตลาดนะคะ
นะครับ ครับ
แต่ว่ากลยุทธ์การลงทุนจะเป็นยังไงช่วงหน้ามาติดตามกันต่อค่ะ
ครับ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you far away,
คิดจะบินให้เร็วขึ้น และไกลขึ้น
further than I can see.
ไม่เคยหยุดให้ความรู้ แต่ยังส่งต่อไปถึง การศึกษาที่อยู่ห่างไกล เครือข่ายที่มีคุณภาพ ยังช่วยสร้างโอกาสที่ดีกว่าในการลงทุนให้กับอนาคต ทุกการเชื่อมต่อที่อยู่ห่างไกล ให้เรา ใกล้กันมากขึ้น สำนักงาน กสทช.
ค่ะ ช่วงนี้ Go Today นะคะ เรามาดูตลาดทองคำกันต่อคุณกอล์ฟค่ะ หลังจากหลุด พันสามร้อย แล้วเนี่ยกลยุทธ์ของเราเราแนะนำนัก
อืม
ครับก็ส่วนใหญ่เราจะพยายามแนะนำให้
ลงทุนยังไงบ้างคะ
stop loss ในช่วงประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับในรายการแล้วก็จะเห็นนะครับว่าพอทองคำมีข่าวไม่ดีมากๆเนี่ยส่วนใหญ่เวลาลงเนี่ยจะลงมากกว่าขึ้น
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
อืม
นะครับถ้าเราสังเกตช่วง สองสาม อาทิตย์หรือเดือน สอง เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเวลามีข่าวดีขึ้นก็ไม่เท่าไหร่ สิบห้า เหรียญ ยี่สิบ เหรียญแต่เวลาลงทีนี่ลงแบบ สี่สิบห้าสิบ เหรียญ
ใช่ค่ะ
คือเวลาโดนทุบใช่ไหม
นะครับเพราะว่าปัจจัยลบ อ่าโดนทุบเนี่ยทุบ
ทุบไปทุบหนักๆนะฮะ
ทุบหนักแต่ว่าขึ้นเนี่ยขึ้นไม่ค่อยแรงนะครับจะเห็นว่า
อ่าฮะ
มีแรงเทขาย ฉะนั้นเราต้องมาดูปัจจัยเทคนิคเพราะเราจะเห็นแล้วนะครับว่าเมื่อกี้ปัจจัยพื้นฐานเนี่ยส่วนใหญ่เป็นปัจจัยลบเกือบหมดนะครับแล้วก็เทคนิคครับในราย
ค่ะ
สิบห้า นาทีเนี่ยเราก็จะเห็นนะครับว่า จะมีเส้นทุบสองเส้นที่เมื่อกี้เรากล่าวก็คือโดนโดนสาม
อืม
สามเด้งนะครับในกราฟรายสิบห้านาทีเนี่ยก็คือรอบแรกเนี่ยนะครับจะหลุดที่เอ่อมาที่แนวรับประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย
ค่ะ
แล้วก็รอบที่สองเนี่ยจะมาเจอที่แนวรับประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับอย่างที่เราเห็นในกราฟรายสิบห้านาทีเนี่ยจะเห็นนะครับว่าเอ่อช็อตแรกซ้ายสุดเนี่ยนะครับถ้าซ้ายสุดเห็นไหมฮะเส้นสีเขียวรับพอดีหนึ่งพันสามร้อย
ค่ะ พันสามร้อยนะคะ ค่ะ
อันนั้นคือดอก จี ดี พี กับอี
อ่าฮะ
ซี บี
ค่ะ
แล้วก็ดอกที่สองอ่าอันนั้นมันพฤหัสแล้วไอ้ที่ลงมาขวาสุดล่าสุดเนี่ย
อันนั้นคือวันพฤหัสนะ ดอกแรก อ่าฮะ
ก็คือตัวเลขของการว่างงาน
หลุด ค่ะ
นะการจ้างงานขอโทษทีนะครับที่เราเห็นเราก็ยังไม่หลุดแนวรับหนึ่งสองแปดศูนย์เราก็ทรงทรงซึมซึม
ค่ะ โอ้ เขาลงเหมือนลงลิฟต์เลยนะคะ
ใช่ลงลิฟต์นะครับแบบ
<laughs> วึบ
แต่ว่าบ้านเราโชคดีอย่างนะครับคือมีปัจจัยการเมือง
ค่ะ อือฮึแล้วโชค
อืม
ก็เลยทำให้ค่าเงินบาทอ่อน
ดียังไงคะคุณก๊อฟ
จะ
อ๋อ
อืม
เห็นนะครับว่าบาทช่วงนี้ก็โอ้โหอ่อนมหากาพย์มากอ่า
ใช่ใช่ อู้วันนี้ตกใจเหมือนกัน สามสิบเอ็ดบาทหกสิบห้า นะ
ใช่สามสิบเอ็ดหกสิบห้าอ่อนลงมาเกือบยี่สิบกว่าสตางค์นะครับเร็วมากแล้วก็เออจะเห็นนะครับว่าเออทองลงบาทอ่อนทองไทยก็ลงนะแต่ว่าลงไม่เยอะลงสักร้อยกว่าบาทนิดๆหน่อยๆนะครับเออมาดูในกราฟถัดไปนะครับกราฟรายหนึ่งชั่วโมงนะครับก็จะเห็นเช่นเดียวกันนะครับว่าเอ่อ
ใช่ค่ะ อือฮึ ค่ะ ค่ะ
pattern เนี่ยก็เป็นเทรนขาลงโดยสมบูรณ์นะครับมีแนวรับสำคัญที่หนึ่งสองเจ็ดห้านะครับแล้วก็ในกราฟสุดท้ายนะครับกราฟรายวันเนี่ยอันนี้น่าสนใจมากนะครับก็คือว่าอย่างที่เราโชว์ให้ดูว่า
อืม
ตั้งแต่แรกเลยในรายการเนี่ยจะเริ่มเห็นกลับหัว
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็เริ่มที่จะใกล้ทะลุที่แนวรับหนึ่งสองเจ็ดห้านะครับนี่ยัง
ค่ะ
อืม
ดีคือบ้านเราเนี่ยมีบาทช่วยก็เลยทำให้ยังไม่หลุด
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน ถ้าบาทเรายังอยู่สักสามสิบเอ็ดต้นๆเนี่ยหลุด
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน ไปแล้ว
อืม
อืม
แล้วกราฟเนี่ยถ้าใครจำได้จะเริ่มมีคล้ายๆฟอร์มเป็นกึ่งๆลักษณะ Head and Shoulder อีกครั้งหนึ่งนะครับมี
ค่ะ
neckline เนี่ยนะครับเห็นไหมฮะไหล่ซ้ายไหล่
อืม
อือฮึ
ขวาแล้วก็หัว
ค่ะ
neckline สำคัญอยู่ที่หนึ่งสองเจ็ดห้า หนึ่งสองห้าศูนย์หลุดสองเส้นนี้เมื่อไหร่ครับ
ไปเจอที่ไหนคะ
ลงลึกลงแรง
คือ
นะครับอาจ
อืม
แทนที่จะ
จะเจอกันอีกทีเนี่ย พันหนึ่งร้อย ปลายปลายอะไรอาจจะหลุดพันสองร้อย
อ๋อ หลุดพันสองได้มีโอกาส
ด้วยนะครับ
เดิมเดิมเดิมจะเป็นเอ่อขาลงเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นขาขึ้น
ค่ะ นะคะ
ใช่
ตอนนี้เปลี่ยนละ
ตอนนี้
เปลี่ยนนะครับ
ตอนนี้มันจะไม่ผ่าน downtrend line ที่ลากมาเห็นไหมฮะ
ใช่
เส้นบนสุดอ่ะ
อือฮะ
ใช่เพราะว่าพอพอฉะนั้นถ้าหลุดเส้นนี้นะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงฉะนั้นช่วงนี้กลยุทธ์การลงทุนทองคำครับแน่นอนก็ปิด
อืม
long นะครับปิดซื้อไม่แนะนำช้อนซื้อเลยแล้วก็ทำกำไรขาลงนะครับใครทำ
อ่าฮะ ค่ะ
อืม
กำไรขาลงถามว่าเอ๊ะทำกำไรขาลงมาในรายการแล้วจะซื้อคืนได้เมื่อไหร่นะครับจุดซื้อคืนทำกำไรมีอยู่สองจุดคือประมาณหนึ่งสองแปดศูนย์
ค่ะ อือหือ
แล้วก็ประมาณหนึ่งสองห้าศูนย์โดย
อืม
ไอ้ไอ้คำว่าจุดซื้อคืนหมายความว่าไงคะคุณก๊อฟ
ประมาณนะครับ หมายความว่าเวลาเราทำกำไรปิด position
ปิด position ไง
อ่
อ่าก็คือ
อืม
า
สมมติเราขายมาที่สักระดับ
ค่ะ
เอ่อ พันสามร้อยสิบ เหรียญแล้วอ่าเราบอกไอ้ตอนนี้จะซื้อเก็บกำไรนะครับเหมาะ
ค่ะ
อ่าเอา
อือหือ
ที่จะ
ส่วนต่าง
เก็บเมื่อไหร่ก็
อืม
ค่ะ
ซื้อคืนระดับประมาณช่วงที่บอกเนี่ยจะเหมาะสมที่จะทำกำไรได้แต่ว่าแน่นอนครับเออถามว่าเอ๊ะแล้ว short ต่อได้ไหมก็ พยายามดูที่แนวต้านระดับประมาณ หนึ่งพันสามร้อย อย่างที่เราเห็นในกราฟ ถ้าใครอยากจะ short เพิ่มเติมนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ไม่แนะนำทยอยช้อนซื้อนี่ยังไม่แนะนำนะครับ
ครับ
ค่ะเซ็ต
อืม
ห้าสิบ Futures แนะนำ
อ่าเซ็ต
อืม
ยังไง
ห้าสิบ นะครับ ก็ช่วงนี้ถ้าตลาดหุ้นเป็นอย่างนี้จริงๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ในตลาดฟิวเจอร์นะครับ ใครลงทุนในตลาดฟิวเจอร์จะได้เปรียบนะครับ เพราะว่าฟิวเจอร์เนี่ยจะไม่เหมือนตลาดหุ้นที่ทำกำไรขาขึ้นได้อย่างเดียวนะครับทำกำไรขาลงได้
อืม
ซึ่งในรายการเราก็พยายามเริ่มบอก short มาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เราจะเห็นในลักษณะตัว
ค่ะ
เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยเริ่มมี oversold มากๆเลยในตัวพวก
อือหือ
อาร์ เอส ไอ แล้วก็ถ้ามาดูในกราฟรายหนึ่งชั่วโมงของ
อืม
เซ็ต ห้าสิบ นะครับ จะเห็นว่าเริ่มมีการ test ที่แนวรับด้านล่างนะครับ ที่ระดับประมาณ เก้าสี่ศูนย์ ซึ่งวันนี้มีการไป test อยู่ด้านล่าง ฉะนั้น
อือหือ
กลยุทธ์ช่วงนี้เราบอกว่าให้ซื้อ
ค่ะ
ที่แนวรับแต่ว่าต้องขายให้เร็ว หมายความว่า
อือฮะ
ซื้อปุ๊บ
ก็พลาด
ขายในวันเลย หรือว่าขายแบบอย่าเล่นเร็ว
อ๋อ เล่นเร็ว
อย่าเพราะว่าในช่วงสถานการณ์ที่การเมืองไม่นิ่งเนี่ยนะครับอะไรจะเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะม็อบนู้นม็อบนี้ม็อบนั้นเนี่ยโอ้โห
อ่าฮะ
อืม
ค่ะ
ชุมนุมกันเยอะ ฉะนั้น ถามว่าทำกำไรขาลงแล้วช่วงนี้นะครับ ก็ถามว่า short เพิ่มดีไหมเอ่อถ้าใครจะซื้อนะครับที่ระดับแนวรับ
ค่ะ
เก้าสี่ศูนย์ เนี่ยให้ดูนิดนึงคือระดับแนวเอ่อรับด้านล่างอีกชุดก็คือ เก้าสามห้า
ค่ะ
ถ้ายังไม่หลุดอาจจะเปิด long แล้วก็ปิดทำกำไรในระยะสั้น
อ่าฮะ
แต่ถ้าหลุด เก้าสามห้า stop loss แล้วเปิด short ตามตาม trend line ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
อืม
แนะนำว่าซื้อได้นะครับ แต่ว่าต้องระมัดระวังคือมีจุด stop loss ชัดเจนคือเก้าสามห้า
อือฮึ
ถ้าหลุด เก้าสามห้า ปิด stop loss แต่ถ้าทำกำไรได้ควรจะทำกำไรใน
อ่าฮะ
หนึ่งถึงสอง วัน target แรกอยู่ที่ เก้าห้าห้า ถ้าทำได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้ช่วงนี้ก็ใครไม่มั่นใจอาจจะรอตลาด แต่ใครบอกเอ๊ะมันลงมาเยอะแล้วอยากจะลองก็ซื้อนิดนึงได้
เออ
แต่ว่าควรจะเข้าออกเร็วนิดนึง แล้วก็ติดตามสถานการณ์การเมืองใกล้ชิดในช่วงนี้
อืม
ได้ค่ะปิดท้ายกันด้วยประชาสัมพันธ์จากบลจกรุงไทยนะคะ
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการเปิดจำหน่ายกองทุนเปิดกรุงไทยธนทรัพย์ บี เก้าหก นะคะก็
อืม
ไอ พี โอ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน อายุ หก เดือน เป็นกองทุนที่เน้นลงทุนตราสารหนี้ต่างประเทศประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสินทรัพย์สุทธิของกองทุน ซึ่งอันนี้ก็ประกอบไปด้วยเงินฝาก Bank of China เงินฝาก Standard Chartered Bank นะคะ อี ซี พี ค้ำประกันโดยธนาคารของต่างประเทศด้วยนะคะ ส่วนที่เหลือของกองทุนตราสารหนี้ในประเทศ ประเภทหุ้นกู้ ตั๋วแลกเงิน สถาบันการเงิน บริษัทเอกชน ผู้ลงทุนก็จะรับผลตอบแทนประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สนใจติดต่อธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ หรือว่าโทร ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กด ห้า ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ
เปลี่ยนชีวิตการซื้อขายทองคำแบบเดิมๆ สู่การลงทุนรูปแบบใหม่ที่ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุข
ที่นี่เราคือผู้เชี่ยวชาญการลงทุนทองคำครบวงจรตัวจริง ที่พร้อมให้บริการซื้อขายทองคำแท่งและ Gold Futures
ด้วยประสบการณ์ในธุรกิจซื้อขายทองคำมากว่า ห้าสิบ ปี คุณจึงมั่นใจได้ว่าที่ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุข คุณจะได้พบกับบริการที่ครบวงจร จากคนที่เข้าใจเรื่องทองคำอย่างแท้จริง
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาส และเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆ มีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันเถอะครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชนไพลิน อ่านง่าย ใกล้คุณ
There's only you in my life, the only thing that's right.
พบกับมหกรรมแสดง และจำหน่ายสินค้า โอท็อป เอส เอ็ม อี ที่ดีที่สุดในงาน โอ ท็อป เอส เอ็ม อี Excellence Fair สองพันสิบสาม ครั้งที่สอง สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ณ ศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ตอนนี้หลายท่านก็คงอยากจะทราบนะคะว่าสถานการณ์ตลาดหุ้นอย่างนี้เนี่ยมันคลุมเครือมันไม่รู้ว่ามันจะออกยังไงมันจะยืดเยื้อไปแค่ไหนกลยุทธ์การลงทุนล่ะคุณฉุย
ฮะ อ่าฮะ ฮะ ครับ จะวางหมากยังไงใช่ไหม
อ่าวางหมากยังไง
หมากตอนนี้ไม่มี <laughs> มีเล่นหมากเก็บไปก่อน
<laughs> มีแต่หมากฝรั่งไง <laughs> เออ
<laughs> เล่นหมากเก็บไปก่อน ไม่ไม่รู้จะทำอะไร
เออ
เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการพูดคุยกันคงหนีไม่พ้นเรื่องการเมืองเป็นหลัก ตอนนี้
ใช่ค่ะ
ทุกคนนะฮะโทรไปหาใครเนี่ยโอ้เฮียจะเอาเหรออะไรต่างๆทุกคนชะลอการลงทุนกันหมดนะครับ
อือฮึ
คนที่ short หุ้นไปหรือ short against port ก็เรียกระบบ
อือฮึ
แซป อะ
อ่า
short against port นะฮะ เอส เอ พี เนี่ย ก็จะได้ประโยชน์
อ่าฮะ
คือ short ไปแล้วรอจังหวะเมื่อไหร่จะมีส่วนต่างก็จะรับคืนอะไรต่างๆหรือจะรอไปเลย
ค่ะ
เก็บเงินสดไปเลยนะเพราะว่าพอดัชนีของเราเนี่ยไม่ผ่าน
อือฮึ
หนึ่งพันห้าร้อย พอหลุด หนึ่งพันห้าร้อย หลุดมาหลุดหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ
อือฮึ
มา
หลุดพันสี่อีก
มันก็ ไม่ค่อยดีละ
อืม
แล้วก็ข่าวเรื่องของ ทางฝั่งรัฐบาลก็ทำอะไรของเขาไปใช่ไหมฮะทางฝั่งม็อบเองต่างๆก็เริ่มมีทิศทางนะฮะที่จะ
ค่ะ
มา <coughs> ม็อบก็มีการขยายวงกันมากขึ้น
ค่ะ
นะทางฝั่งเสื้อแดงเองก็บอกว่ามาปกป้อง
อือฮึ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าทิศทางของม็อบ มันจะยืดเยื้อไหม เมื่อเราประเมินสถานการณ์ไม่ออก
ค่ะ
โอเคไหมการเมืองเนี่ยตอนนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนกันเองเนี่ยนะหรือคนในครอบครัวนะฮะเป็นเพื่อนกันเองหรือคนในครอบครัวพูดเรื่องการเมืองไม่ได้เลย
อืม
เพราะว่า
เซนซิทีฟ
เซนซิทีฟมากนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ ถ้าคุณไม่เข้า ฝั่งผมนี่แบบเป็น
อือฮึ
ไม่คุยกันเลย
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่แบบตั้งแต่ช่วงมีเสื้อเหลืองเสื้อแดงมานี่
อือฮึ
แบบว่า บ้านเมืองเรานี่แบบแย่มาก
อือฮึ
นะเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเห็นไหมสภาโจ๊กเนี่ยเขาจะมีโจ๊กแซวกันไปแซวกันมานะตอนนี้แซวไม่ได้นะ
อืม
ถ้าแซวกันนี่คือเล่นกันเป็นเรื่องเลยนะ
นั่นน่ะสิ
เพราะฉะนั้น ทิศทางแบบนี้ นะฮะ มันมองสภาพไม่ออก
ค่ะ
นะว่าการเมืองจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงคือจริงๆในช่วงปลายปีเนี่ยมันควรจะเป็นช่วงที่ บริษัทต่างๆเนี่ยโหมโฆษณาเพื่อทำโปรโมชั่น
ใช่ ค่ะ
จี ดี พี ในช่วงปลายปีจะต้องดี
ค่ะ
โอเคไหมแต่พอมามีเรื่องปัญหาทางม็อบทางอะไรต่างๆขึ้นมาเนี่ยทั้งสองฝั่งมันเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
จี ดี พี น่าจะแย่ลง
ท่องเที่ยวจะโดนไหม
เออ
นะคะ
วันนี้เนี่ยผม พยายามจะฝ่าด่านไป พาแฟนไปโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกว่า
อืม
นะ ติดมากแล้วกลับไปอีกชั่วโมงหนึ่ง
ค่ะ
มาตลาดแทบไม่ทัน
อ่าฮะ
เปิดตลาดแทบไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเป็นเริ่มเกิดเกิดปัญหาแล้วว่าจะเป็นยังไงแล้วจะมีคนชอบและไม่ชอบ
ค่ะ
อะไรต่างๆทีนี้ กลยุทธ์ในการลงทุนเนี่ยเมื่อเนื่องจากว่าเรามองภาพตลาดไม่ออกควรจะทำยังไง
อ่าฮะ
นะเราย้อนกลับไปที่คุณก๊อฟบอกว่าเอ้ย ทางอเมริกาเองเนี่ย
อืม
จี ดี พี เขาก็โตขึ้น
อือฮึ
โอเคไหมอัตราการว่างงานก็น้อยลงไหม
ก็ทรงๆนะ
เออเขาจ้างงานมากขึ้น
อ่า
ว่างงานน้อยลงเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ทางคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี เขาบอกตรงนี้เนี่ยผมกำลังจะมองว่าผมจะลด
อือฮึ
คิว อี ลงขนาดไหน
อือฮึ
ซึ่งนักวิเคราะห์ก่อนหน้านั้นก็มีการคาดการณ์กันว่า คิว อี เนี่ยคงจะมีการ
อือฮึ
ลดขนาดลงจาก แปดจุดห้า หมื่นล้าน
อือฮึ
ดอลลาร์เนี่ยนะฮะต่อเดือนเนี่ยเหลืออยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะ เจ็ดหมื่น ล้านดอลลาร์ในช่วงประมาณสักมีนาเพราะฉะนั้นทุกคนก็ไปมองโอ้โหทุกอย่างมันดีขึ้นดีขึ้นปุ๊บนะทุกคนก็หันกลับบอกว่างั้น asset allocation ก็คือการปรับพอร์ตเนี่ย
ค่ะ
ย้ายจากไทยไปย้ายจากประเทศทั่วโลกไปอยู่ที่อเมริกาหุ้นอเมริกาก็ขึ้น
อือฮึ
โอเคไหมทองเทิงอะไรต่างก็ย้ายเข้าไปไปหาสิ่งที่ปลอดภัย
อือฮึ
เพราะฉะนั้นหุ้นของเราก็เลยลำบากเพราะว่าค่าเงินบาทตอนนี้เนี่ยอย่างที่คุณก็บอกว่ามันเป็นขาขึ้น
อือฮึมันอ่อน
มันมันเริ่มเป็นขาขึ้นเป็นกราฟเลยเป็นขาขึ้นนะก็คือเป็นอ่อนค่านั่นแหละคือขาขึ้นจากสามสิบเอ็ดบาท
อือฮึ อือฮึ
ตอนนี้อยู่เท่าไหร่ สามสิบเอ็ดจุดหก
หก
อ่าฮะ
ห้าหก
อ่า
หกห้า
เก้า
อ่ามันมากแล้วหกแปดแล้วตอนนี้หกแปดก็ไปแล้ว
หกเก้าแล้วเหรอคะโอ้ อ่าฮะ
เริ่มวิ่งเข้าไปแล้วเพราะฉะนั้น
อ่าฮะ
มันจะสวนทางกับตลาดหุ้นเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ของการลงทุนของเราคือเราต้อง
ค่ะ
หนึ่ง ค่าเงินบาทเป็นขาขึ้นเราต้อง short ละ ต้อง short หุ้นแล้วก็รอจังหวะว่าจะอะไรยังไงส่วนคนที่บอกว่าเล่นสั้นบางทีมันสั้นแล้วมันมันกลับทำกำไรไม่เป็นไง
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าคุณบอกว่าคุณ cut loss ไม่ได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้
อือฮึ
นะฮะคุณอย่าเข้ามา
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าคุณ short against port ไปได้ขายไปได้ลงมารับกลับได้อย่างนี้เอา
ค่ะ
นะทีนี้หน้าต่างที่เราเปิดไว้ก่อนหน้านั้นคือบริเวณ
อ่า
หนึ่งพันสามร้อยสามสิบเจ็ด
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น ถ้าหลุด หนึ่งสามแปดศูนย์ นี่เหนื่อย
ค่ะเอาละค่ะ
นะอย่าให้หลุดนะ
อย่าให้หลุด หนึ่งสามแปดศูนย์ นะคะแต่ว่ายังไงก็ตามช่วงนี้ไปดู
ครับ
How to Trade กันก่อนละกัน วันนี้คุณก๊อฟจะมาแนะนำเรื่องของการควบคุมความเสี่ยงในตลาดฟิวเจอร์ตอนที่สองค่ะ
ครับ
How to Trade by เอ็ม ที เอส Go วันนี้ครับ จะมาสอนกลเม็ดการบริหารจัดการพอร์ตการลงทุนฟิวเจอร์นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ นักลงทุนหลายคนชอบพูดว่าฟิวเจอร์เนี่ยลงทุนมีความเสี่ยง แต่ความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยถ้าเราเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดเราจะต้องบริหารให้ได้ ซึ่งในตอนที่แล้วครับเรามีการพูดในเรื่องของการ leverage ว่าการลงทุนฟิวเจอร์เนี่ยไม่ควร leverage มากไปนะครับ ซึ่งเรายกตัวอย่างว่าเช่นเราอยากซื้อบ้านนะครับ เราก็ต้องดูราคาที่เหมาะสมของบ้านที่เหมาะกับเงินที่เรามี เช่นเดียวกันครับ การลงทุนฟิวเจอร์เนี่ยจะไม่เสี่ยงเลยถ้าเรามี margin เหลือพอในการลงทุน เช่น ถ้าเรามี สองแสน ก็ไม่ควรลงทุนซื้อขายเกิน สอง สัญญา นะครับ ตลาดฟิวเจอร์ครับเขาเรียกว่าจะมีการ mark to market คือตัดกำไรขาดทุนทุกวันณสิ้นวัน โดยถ้าตลาดนะครับมีการปรับตัวขึ้น ถ้าเราซื้อตลาดปรับตัวขึ้น แสดงว่าเรากำไร สมมติว่าพันบาท สมมติเรามีเงินอยู่ หนึ่งแสน พรุ่งนี้ครับเราก็จะตัดกำไรได้เป็น หนึ่งแสนหนึ่งพัน บาท เช่นเดียวกันครับว่าถ้าตลาดปรับตัวลดลงมา เช่นขาดทุน หนึ่งพัน บาท เงินจาก หนึ่งแสน ก็จะเหลือ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งตัว margin ของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันที่มีการปรับพอร์ต ฉะนั้นหลักการสำคัญครับ นักลงทุนบางคนบอก เอ๊ะลงทุนฟิวเจอร์แล้วเงินมันอยู่ดีก็หายไปหมด ไม่เข้าใจว่าคืออะไร ต้องดูอย่างนี้ครับว่าการลงทุนเนี่ยเราควรจะมีที่จุด stop loss จุด stop loss แน่นอนครับที่เราพูดเสมอบอกว่าจุด stop loss ไหนที่เหมาะสมในตลาดฟิวเจอร์ วันนี้มีเคล็ดลับมาฝากนะครับว่า จุด stop loss ที่ดีเนี่ยเราควรกำหนดไม่เกิน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะตีเป็นมูลค่าเท่าไหร่คิดง่ายๆครับคือว่าสมมติเราเริ่มเงินลงทุนคือ หนึ่งแสน บาท ถ้าเราขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆก็คือจะตกประมาณ ห้าพัน บาท หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งหมื่น บาท หมายความว่าอย่างนี้ครับ ถ้าเราเริ่มที่ margin หนึ่งแสน ถ้าเมื่อไหร่เงินเราเนี่ยลดลงเหลือ เก้าหมื่นห้าพัน หรือว่าลดเหลือ เก้าหมื่น เราต้องเป็นนักลงทุนที่มีวินัยและ stop loss ออกทันทีนะครับจะด้วยว่าเอ๊ะตลาดจะมีข่าวนู้นข่าวนี้ เพราะบางทีเนี่ยถ้าเราฟังข่าวลือเยอะ แล้วเราไม่บริหารพอร์ตให้ดีเนี่ยอาจจะทำให้ลงทุนฟิวเจอร์แล้วขาดทุนได้ เพราะว่าการถือฟิวเจอร์กับการถือหุ้นไม่เหมือนกัน การถือฟิวเจอร์ฟิวเจอร์มีการหมดอายุทุกๆ สองถึงสี่ เดือน แต่การถือตลาดหุ้นเนี่ยเราถือได้ตลอด แต่แน่นอนครับไม่ว่าท่านจะลงทุนหุ้นหรือลงทุนฟิวเจอร์ หนึ่ง การบริหาร stop loss สำคัญ และ สอง ครับการบริหารเงินต้นก็คือบริหาร margin หรือบริหารเงินที่เราลงทุนเนี่ยเราต้องบริหารให้ดี เพราะการที่เราบริหารดีแล้วครับ ท่านก็จะเป็นนักลงทุนที่ชาญฉลาดครับ
ค่ะและในช่วงนี้ก็มีประชาสัมพันธ์จากบลจ.ธนชาตนะคะแนะนำกองทุนเปิดธนชาต Mix Fund เพื่อการเลี้ยงชีพหรือว่า เอ็น Mix อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะเป็นกองทุนผสมที่ลงทุนในหุ้นแล้วก็ตราสารหนี้ผู้จัดการกองทุนสามารถปรับสัดส่วนการลงทุนตามความเหมาะสมกับสภาวะการขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วก็ตรงนี้เอง เอ็น เอ วี ของเขาปัจจุบันอยู่ประมาณ สามสิบห้า บาทขนาดกองทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะสนใจก็ช่วงนี้สามารถที่จะโทรไปได้ที่ธนาคารธนชาตทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ
ครับ
ค่ะสำหรับในช่วงนี้นะคะรายการรู้ก่อนรวยกว่าต้องขอคุณผู้ลาลาคุณผู้ชมไปก่อนขอขอบคุณ มาหลักรวมถึงสำนักงานกสทช.ด้วยนะคะวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ